อ๋อ ควันออก ไม่เห็นควันเลย เห็นไหม โอ้
น้องซื้อมาเหรอเนี่ย
ไหน ใช่ใช่ พี่โบ อากาศเป็นยังไงบ้าง
อากาศตอนนี้นะคะเอ่อฟันออกปากค่ะตอนเช้าค่ะ ฟันร้อนนะคะ ไม่ใช่ฟันหนาวนะคะ <laughs>
หาควัน อ้าว โอ้แม่แม่ เป็นไงอากาศเย็นสบายไหม หนาว
อากาศหนาว
นอนหลับสบายไหม
หลับสบายจ้ะ
หลับสบายเลยหนาวผ้าห่มสองผืนยังเอาไม่อยู่เลย หนาวมากเขาบอก ดูควันออกปาก เห็นปะไม่ค่อยเห็นเลย หามุมก่อน เนี่ยอ่ะแม่เนี่ยอืม <laughs>
เห็นควันป่ะ
เออเห็นเห็น